สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการเลาะรั้วเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ดิฉันนางสาวจิราพันธ์แถมนา วันนี้นะคะได้พาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรที่ผลิตข้าวปลอดสารพิษของจังหวัดหนองคายนะคะ โดยใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่าข้าวลูกสาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณแม่มนชวันนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวแบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยวตามดิฉันเข้ามาเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่มนชวันใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคายนะคะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของแม่ในถึงที่ที่บ้านเลยได้ยินข่าวว่าที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่กา
ค่ะ
การผลิตเป็นข้าวอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลอดสารพิษทำเองทุกขั้นตอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอยากให้คุณแม่แนะนำตัวกับทางรายการนะคะ แล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปของการผลิตข้าวอินทรีย์
ค่ะ โอเค
ตรงนี้แล้วก็ถึงรายละเอียดต่างๆนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมนชวัล อู่ทรัพยศาสตร์นะคะ เป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวเพื่อลูกสาวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ได้ทำข้าวนี้ก็คือลูกมีปัญหาเรื่องระบบประสาท
ค่ะ
เขาก็เป็นตอนอายุแปดขวบ
ค่ะ
ก็ต้องซื้อคัดสรรข้าวที่ดีที่สุดให้ลูก
ค่ะ
ก็เลยลองมาปลูกเองค่ะปี
อ๋อ
ปลูกปีห้าห้าสอง
ก็เลยใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่าเป็นข้าวลูกสาวเลย
ค่ะ ก็ก็มีความเป็นมาว่าเราปลูกแล้วมาทำให้ลูกทานแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
คนในครอบครัวทานด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่ค่ะเริ่มต้นก็จากลูก
ค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่พศไหนคะ
ห้าสองค่ะ
อ๋อสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ เขา แต่เขาเป็นโรคมิลาดนี้ตอนปีสี่แปด
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ของคุณแม่ในวันนี้นะคะได้รับการจดอย.เรียบร้อยยังคะ
ค่ะ ค่ะอย. เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณแม่นะคะอธิบายถึงผลิตภัณฑ์ของคุณแม่นะคะรวมถึงราคานะคะตั้งแต่ผลิตภัณฑ์แรกเริ่มจนถึงตัวท็อปสุดของของของคุณแม่นะคะค่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ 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 ตัวนี้ก็บรรจุห้ากิโลนะคะ ก็ขายราคาพิเศษข้าวหอมมะลิ จากสองร้อยห้าสิบก็เหลือสองร้อยสี่สิบค่ะ
อันนี้ห้ากิโลนะคะ
พอห้ากิโลค่ะ
ถ้าเป็นเฉลี่ยเป็นกิโลหนึ่งจะเท่าไหร่คะ
ก็ตกกิโลพิเศษอ่ะห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อกิโลละห้าสิบบาท
ค่ะ
ห้ากิโลสองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ราคา
ตัวนี้
ต่อไปเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ปกติเนี่ยจะขายเจ็ดสิบบาท แต่เราขายช่วงนี้ก็ราคาห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้บรรจุเท่าไหร่คะ
บรรจุหนึ่งกิโล
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะที่มีความพิเศษ
ข้าวสามกษัตริย์กับขาว คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ซ้อมมือ กขสี่สิบสาม น้ำตาลน้อยและหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามาผสมกัน
ผสมกัน ก็เลยเป็นกิโลละเจ็ดสิบบาท
ค่ะ แต่ขายช่วงนี้พิเศษห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ราคาเท่ากับข้าวหอมมะลิทั่วไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ตอนนี้ข้าวสามหอมเป็นข้าวกล้อง แต่ตัวนี้บรรจุไว้ครึ่งกิโลที่จริงก็เป็นกิโลนี้ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อกิโล ตัวนี้จะเป็นพระเอกในการเป็นข้าวกล้องค่ะ
อื
แต่ไม่ได้แพงที่สุดนะคะ
ม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นพระเอกนะคะ
ค่ะ
ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่าตัวอื่นก็คือว่ามีข้าวกล้องผสมกับไรซ์เบอร์รี่
ไรเบอรี่ หอมมะลิแดง
หอมมะลิแดง
มีข้าวน้ำนมผสมมาเป็นข้าวกล้อง
ข้าวมันนมผสมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ไรเบอรี่
ไรซ์เบอร์รี่ล้วนๆนะคะ
ล้วนๆล้วนๆค่ะกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ
แต่ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นแบบนี้
อืม
แปดสิบบาทค่ะ ไม่ได้ซีลสุญญากาศ
อ่า ไม่ได้ซีลสุญญากาศ แปดสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ ให้คุณแม่อธิบายต่อเลยค่ะ มีตัวไหนอีก
อ่า ก็คือมีหอมมะลิแดง ถ้าเป็นซีลสุญญากาศนี้ก็กิโลหนึ่งหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ข้าวน้ำนม ตัวนั้นครึ่งกิโลค่ะ แต่ถ้าหนึ่งกิโลนี้จะสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตัว ตัวนี้จะแพงกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าเป็นข้าว
ค่ะทำยากได้น้อย
ข้าวกล้องน้ำนมได้น้อยนะคะ
ค่ะ
แต่ละปี
แล้วผลิตภัณฑ์ต่อมาก็คือจากข้าวสามหอม มาเป็นร่อนจากจมูก เอาจมูกข้าว ยี่สิบห้ากิโลจะได้หนึ่งกิโล
อือฮึ อันนี้เป็นจมูกข้าวอัด
ยี่สิบห้ากิโล
อัดสุญญากาศใช่ไหมคะ
จ้าอาจสูญสูญญากาศ เอาไว้ทำเป็นผงจมูกข้าว
ค่ะ อืม
สามหอน
อ่า ต่อมาจาก จากเป็นข้าวเป็นเมล็ด เราก็จะมีแปรรูปเป็นผงจมูกข้าว
ผงจมูกข้าวพร้อมชงดื่ม
ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะมีสามตัวเหมือนตัวนี้ค่ะ ค่ะ
คุณประโยชน์ของผงจมูกข้าวนี่มีอะไรบ้างคะคุณแม่
นี่ก็ ก็บำรุงปลายประสาทก่อนอื่นจะเท้านิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกเป็นโรคไม่หลาดนี่ต้องทำตัวนี้บำรุงปลายประสาท สามารถตอนนี้ค่ะขายของให้ได้ แล้วก็จากหาหมอสามเดือนต่อครั้งเดี๋ยวนี้ ปีละครั้งตอนนี้บวกเป็นสองปีแล้วค่ะ
ค่ะ
เขายังสุขภาพดี
ค่ะแพ็กเกจจมูกข้าวนอกจากมีแบบนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ
ขายของนะ ค่ะ เป็น
ทำเป็นซองซอง
แบบซองนี้แบบพกพา
ค่ะ
คุณไปที่ไหนที่ไหนก็ อ่าไปสามารถพกพาไปชงได้ทุกที่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกตัวที่โชว์ขึ้นมานี้มีอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
สองร้อยเก้าสิบ
ถ้าแบบนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ อ๋อ ก็มีข้าวน้ำนมตัวหนึ่งนะคะ ที่ตัวสีนี้นะคะ สีนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่พกพาเหมือนกัน สองร้อยแปดสิบ
ก็คือถ้าเป็นสี
ค่ะ
สี สีนี้นะคะ จะแพงกว่าสีน้ำนม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ชนิดเดียวเฉพาะข้าวน้ำนมค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องทางการติดต่อซื้อขายของคุณแม่นะคะ อยากจะให้คุณแม่บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ว่าสามารถติดต่อซื้อกับคุณแม่ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่มีเพจด้วยใช่ไหมคะ
มีเพจแล้วก็มีไลน์ได้ด้วยค่ะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะเพจ เพจ เพจชื่อเพจว่ายังไงคะ
อ่า ข้าวลูกสาวบาย มนชวัน เอ๊ะ จำไม่ได้ ลืม
อ๋อ
คนแก่ลืมแล้วค่ะขออภัยค่ะ
ข้าวลูกสาวนะคะบายชน เอ่อ มนชวันนะคะ ก็สามารถเข้าไปเสิร์ชดูใน Facebook ได้นะคะ ค่ะ ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคายนะคะ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณแม่มนชวันนะคะ ภายใต้แบรนด์ของข้าวลูกสาวนะคะ ก็จะคอยสนับสนุนในด้านของการประชาสัมพันธ์กับกลุ่มต่างๆ ในจังหวัดหนองคาย รวมถึงในภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศนะคะ ให้เขารู้จักกับข้าวลูกสาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถติดต่อซื้อขายผ่านทางคุณแม่โดยตรงนะคะ หรือว่าจะผ่านทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคายก็ได้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สอง ค่ะ หรือเพจ Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แม่มนชวันมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ให้ทางสำนักงานได้มาถ่ายทำ วี ดี วี ที อาร์ ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ให้ในในวันนี้นะคะ สำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคายก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ